สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม Teelek Family นะครับผม เสื้อตัวเดิมที่ทุกคนคุ้นเคย หลังจากคลิปเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ วันนี้นะผมจะพาไปรีวิวหมาทั้งหมด 3 ตัวในบ้านผมนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย Let's go มาตัวแรกครับ ตัวนี้ชื่อเล่นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวที่เป็นพี่ใหญ่สุดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวอีกตัวหนึ่งนี่นะครับ มอมแมมนะครับ เป็นตัวกลางนะครับ นี่กลางกลาง อันนี้คือกลางนะครับผม ไม่ใช่ใหญ่สุดนะ อันนี้คือกลางนะครับ โอเค เดี๋ยวไประบายไปดูหมาน้อย ตัวเล็กสุดนะครับผม ไปดูกัน นี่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  หมาอีกตัว หมาอีกตัวหนึ่ง ดูดู เอ้ย ตัวนี้น่าจะดื้อนะครับ เอ้ย เฮ้ย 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 กล้อง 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 เฮ้ย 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 เป็นไร ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เอ้ย เป็นตัวเมีย อีกสองตัวที่ได้มาคือตัวผู้นะ อะหยัง อะหยัง เป็นหยัง ไปละ บ๊ายบาย ไปละ อะไร โอเคครับผม บ๊ายบายแล้วกันนะ บ๊ายบาย